เฮ้ยมาแล้ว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 
Two backside.
One enemy remaining.
สวยแตกหมดเลย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Valorant อีกแล้วนะครับทุกคนเนาะซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นทุกวันนี่แหละ <laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับมันมีปืนซีรีส์มาใหม่ครับก็คือแชมเปี้ยนนะครับทุกคนซึ่งผมก็ซื้อแล้วล่ะนี่เป็นแบบว่าของเยอะมากแล้วทีเด็ดเลยก็คือมีดกับ Phantom นะครับทุกคนนี่ซึ่งผมจัด Phantom มาแล้วนะครับก็คืออัพเต็มแล้วแต่มีด <laughs> มีดอาร์ ยู สิบ มันเนี่ยผมอัพได้แค่ขั้นเดียวไว้ทุกคนดูดิอีกขั้นนึงมันต้องใช้สิบเว้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะอย่างงี้ไปก่อนซึ่งปืนนะครับทุกคน Phantom นี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าเราไปเล่นจริงอ่ะเราประมาณมันจะไอเอฟเฟกต์นะครับมันจะเปลี่ยนทุกๆห้าคิวเอออะไรประมาณนี้ <laughs> เราเราทำว่า <laughs> เราอัพไม่ได้อะเราไม่ได้มีของอัพอ่ะ <laughs> มันมันก็โชว์แบบนี้มันไม่ขวางเว้ยทุกคนมันยังไม่เท่อะเราไม่มีอาร์อัพเว้ยแต่ปืนอ่ะสุดยอดจริงๆดูนะครับทุกคนดู แต่มันเป็น Phantom อ่ะผมชอบไอ้นี้มากกว่านะครับ Vandal อะไรเงี้ยปึ๊บ ก็ก็พอได้นะเสียงแต่มันยิงหัวนัดเดียวไม่ตายนะครับ ปึ๊บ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  โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับว่า <laughs> ผมว่าผมไม่น่าจะได้คิวเยอะๆแน่นอนแต่มีดมีดแม่งขัดใจวะ <laughs> ที่จริงมันควางนะครับทุกคนแต่มันอันนี้มันไม่ได้ควางเนี่ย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 เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ไอแอนิเมชันผมก็อัพแล้วนี่แอนิเมชันเนี่ยใช่ป่ะผมอัพไปแล้วเนี่ย เอาเซตอ๋อนี่ไงอ๋อเราไม่ได้เอาไปด้วยอ่ะอันนี้ก็คือแบบว่าค่าเท่าไหนก็ได้เท่านั้นนะครับเห็นนะนี่อะไรประมาณนั้นลงแรงนะครับทุกคน <laughs> บอกเลยว่าตึงแน่นอน
ไหวนะ
ขอแป๊บแป๊บแป๊บว้าว diamond ทั้งเพ ดูดิทุกคนแม่งม่วงแบบม่วงม่วงว่ะแต่ม่วง <laughs> แล้วก็ม่วงเหมือนกันว่ะแต่เราม่วงมือใหม่ <laughs> เฮ้ยทุกคนดูนี่เห็นนะผมไปอัพมาแล้วไอ้นะว่าโตแต่ว่าอัพแค่ขั้นเดียวนะมีด Phantom อัพเต็มแล้วเข้ากลางมานะ
มีมี
เข้าแล้ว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 
วางข้างในวางข้างใน
Tag fifty-five there.
Dink um Sova.
Spike planted.
I think no one mid, no one mid.
โอ้โห
แตกหนึ่ง โหตึงๆเลย
ที่เสียว่ามีมิดเอ็มจีไม่รู้มีไหม
โอ้โห แม่งมันมันเอาไทยแบบไวมาก
ใช่มันอยู่เยอะเมื่อกี้
บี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  โอ้เข้าไปชาติสวยดูนะครับพี่เป้เอาไงเอ้ยหัวอีกดอกไปดิหัวอีกดอกไปไอ้สองตัวนี้ไอ้สามตัวนี้ไม่ไม่ยังไม่เห็นมันเข้านะ เพราะว่า
ทำแล้วตอนนั้น
เอาเลยพี่ เฮ้ยข้างนอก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  นี่แหละข้างนอกพี่
อุ้ยโดนหัวโดนหัว
สวยตายแล้วตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
หลัง
จำได้อยู่เลย
หลังไอ้วอ สวยชนะเว้ยชนะเว้ย นี่ทุกคนดูนี่โคตรสวย ดูนะครับทุกคนเนี่ยเห็นนะเวลาเราได้คิวหรืออะไรอ่ะมันจะเพิ่มตลอด
Spike down A.
โคตรดี
โอเคโยกา
แตก
อุ้ย
หัว
แบ็ค
แตก
ไว้ เนี่ยเนี่ยโอเคมิดมิดมิด แบกมันหมดเลย
เอาแล้วกูจะเอา กดผิด
สวย
อันนี้ผมแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นแฟนทอมนะทุกคนก็จะแบบ นั่นแหละ
ไม่ถ้าเราจะถ้าเราถนัดกับการยิงแบบวันเทปอะเราจะไม่ถนัด
บ้านบ้านบ้านมันต้องบ้านมันต้องบ้านมันต้องบ้านมัน
Last seen here.
สวย
Hello, Chamber. Viper, you have mic?
ให้กูเปิดไหม ให้กูเปิดไหม
มันพูดอะไรอย่างเลยมันไม่เกี่ยวกับเปิดไมค์หรอ
ไม่บอกว่ามีไมค์ไหมมันน่าจะมาสามคนเออใช่พี่บอกเลยเย็ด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 เอ้ยเย็ด
แย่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 
อันนี้มันกดต้นตีนเลยพี่
แย่แย่แย่
เออพอแล้วรู้แล้ว
ยิงนี่ยิงนี่ ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเจ็บเจ็บโอ้โห
แตกหนึ่ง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 โอเค
เงียบอ่ะ
No steps A, careful B.
B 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 B
อุ้ยตรงกลาง มันยิงสโมกมา
Jet in, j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 et.
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
We can retake.
Inside inside Need healing
อุ้ยเข้าไปหนึ่งแล้วนี่หว่าข้างใน
เข้าแล้ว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  แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้โห
โอ้มันออกมาทันพอดี โอ้ไม่โอ้ my god ไม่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  no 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 no
Player standing.
ยิงมันยิงมัน สถานการณ์นะครับตอนนี้หนึ่งต่อสี่ แตกห้าแล้วนะครับตอนนี้ห้าคิวแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์นะครับทุกคนแต่มีดจะไม่เปลี่ยนนะเพราะว่ายังไม่ได้อัพ <laughs> เนี่ยทุกคนเนี่ยมันเริ่มแดงกว่าเดิมแล้วนะเห็นนะถ้าแต่ถ้าเราที่หนึ่งนะครับเนี่ยถ้าเราได้อีกประมาณสักสามคิวใส่เป้ไปมันจะเป็นสีทองทองเนาะ
อุ้ยน้ำมัน แบงค์ช่วยไปด้วย
Fall, fall, fall.
แบงค์ช่วยไปด้วย
ไปแล้ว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 ไปไปข้างบนตายยังตายยังข้างบนตายแล้วใช่ไหม
ตาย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 แล้ว
โอเค
Mid, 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 mid.
From
เสียวว่ะ
อุ้ยโอ้โหเกือบตาย thank you พี่มันอยู่ตรงนั้นแหละพี่ขวา Phantom มันวัดระยะไกลไม่ค่อยได้อะ
Spike up here.
Spike down mid.
Spike down mid spike down mid
One more elbow, elbow, elbow.
Oh, sorry.
One enemy remaining.
Last one B. Last one B, last one B. Minus forty, minus forty.
โอ้ยเฮียโอ้
ว่าไง
Ten seconds left.
Sorry sorry แตกโอเคห้าต่อสองพอได้อยู่สกอร์พอได้อยู่
ทำอะไรครับเนี่ย
เราไปช่วยเราช่วย
In, in, in.
ข้างใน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 
In, oh, long.
สวยพี่
ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย
เอาอยู่ไหนวะ
Spike planted.
Mid pyramid low.
อุ้ยโซว่าเฮียมันอยู่ตรงนั้นน่ะ สวย นี่นะครับทุกคนถ้ามันแบบว่า kill เยอะๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เอามัน line up เหรออู้ no ไม่ยามึงหมดไม่ยาพระโจใจเอ๋
ไม่ไม่ต้องสโมยอีกลูกเมื่อกี้
ได้ใช้เพื่อนได้ใช้แตก
Let them push right, let them push right.
อุ้ยเออ
แตก
สวยสวยสวย
Spike down A.
มึงถอยหลังไปเอาก็ได้เพื่อนปล่อยไปเยอะให้มันวัด
โอ้มันลงมาพอดีกำลังจะยิงมันเลยเฮ้ยเฮ้ยรู้เลยอยู่ตรงไหนชัดเจนนั่นเลยเพื่อน
นั่นเลย
นั่นเลยเพื่อนโอ้ยนี่เดียวโอ้ย
เบรกศูนย์เบรกศูนย์อย่าไปวัดเสียงอย่างนั้น
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกตามตามที่เราซ้อมมาไว้เพื่อนเอาเลยเอ้ยสวยตามที่เราซ้อมมาไว้ไงเพื่อนโอ้โหแตกโอ้โหโอ้ my god ยิงบ่ได้เลย
ลองไปลอง
สวยพี่ตายละหนึ่งตายหนึ่งอุ้ยอยู่ใน site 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 site
No, uh, half wall, half wall.
อุ้ยบักนี่มันบอทุบเว้ย
Enemy remaining.
ไอตัว ไอตัวนี้
Half wall last hit.
ไอตัวนี้อยู่อยู่ไหนเนี่ยแถวนี้แถวนี้แถวนี้
Side, side, I think.
เข้า site แล้ว
Last player standing.
อุ้ยเจ็บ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 
หิวดิหิวดิเพื่อนหิวตัวเองดิชุบดิเพื่อนชุบชุบชุบเลยหิวชุบชุบก็มีเพื่อน
One enemy remaining.
โอ้สวย
หิวไม่อะไรเอ้ยไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเพื่อนบอกไม่ต้องชุบ
One enemy remaining.
Thank you.
Spike down. Defender spawn.
twenty seconds.
แล้วกูแล้วกูก็ตายกับมัน
โอ้ว้าวสามเอ็ดสามเอ็ดสามเอ็ด
มันชุบมาใช่ไหมพี่ยังไม่ได้เดินเลย
สวยเพื่อนสวยสวยยามนายโอ้ไม่ต้องทำอะไรเลยกูแตกสิบคิวนะครับมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะแต่ผมพยายามให้ให้สิบคิวไว้ได้เลย
Two up mid.
เฮ้ยเอาไปจะให้เอาไปจะให้ใครจะไปบวกกับ Vandal เราระยะไกลขนาดนั้นไหนเนาะ อุ้ย อุ้ยแตกเนี่ยทุกคนบอกแล้วนะครับไอ้ปืนเนี่ยแม่งยิงหัวไม่ตาย ยิงโดนหัวเต็มๆนะเห็นไหมทุกคนร้อยยี่สิบสี่นะ หัวแบบเต็มๆไม่ตาย
thirty seconds left.
อุ้ยโดนโดนโดน
โดนเหรอ
ใช่แต่ทะลุไม่ตาย
แตกก่อนปิดก่อนปิดก่อน อันแน่ระยะ
Two mid, two mid.
เฮ้ยมาแล้ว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 
Two backside.
One enemy remaining.
สวยแตกหมดเลย
เซโดสิบตัวถึงแล้วน้องชายกู
สิบตัวแล้วเหรอ เฮ้ยทำได้ไงวันเนี้ยนี่ทุกคนนะครับสิบมันก็จะแบบมันเปลี่ยนแล้ววะสิบต่อสามครับทุกคนนึกว่าจะตึง นึกว่าจะตึงว่าซ่านแล้วกูมาช้ามาแล้วมาแล้วตัวนึง อุ้ยอ้าว no
อุ้ยหมดแล้ว
ไม่ตังโกตังโกได้
ไม่แล้วมึงซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อ Phantom ซื้อ Phantom แบบแบบซื้อใหญ่เลยอ่ะ อุ้ย
Spike down A.
ไปพี่พี่เข้ามาเข้ามาพี่มาเลยพี่
เอ้าพี่ถือ
พี่เอ้านึกว่าพี่ถือไปเอามา
โอ้
One enemy remaining.
Viper.
แล้วก็ไม่บอกว่าถือระเบิด
Can wait for the top.
No need to pick.
เออ
เอ้ย
เห็นไหมไม่เห็นไหมไม่ตายโดนหัว
แตกสิบสองสามก็ทุกคน rank Diamond ครับโอ้เนาะผมเล่น Vandal เดี๋ยวผมบอกเลยว่าได้แค่สาม kill เท่านั้นฮะอะไรนะแล้วครับกำลังใจเริ่มมาครับโอ้โหกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนมาเรียบร้อยไปพี่
โอ้ย อุ้ย
แตกแตกแตกกลางกลางมีกลางด้วย
One one mid one mid.
นี่ไงความพ่ายแพ้มึงต้องมาเร็วนะเพื่อนมึงต้องมีเร็วความพ่ายแพ้เนาะอุ้ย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  no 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 no
โอ้โห อ่าพี่อย่ามึงเฉยเฉย
Last player standing.
แบ็คไว้อย่าโดน หน้าตรงนั้นตรงนั้น
One enemy remaining.
ข้างล่างข้างล่างนะนะ
Looking the spike, looking the spike.
แต่มันยิงพี่ไปที่ตัวเองอ่ะ
ว้าแบดแอมแบดเตรียมนะครับทุกคนเตรียมตัวนับหนึ่งนับสองนับสี่นับหกไปครับ
Get out of my way.
โอ้ยแตกไปหนึ่งแตกไปสองฮะ
เออเซฟ
One elbow. Stay,
Oh my God.
Sova.
Spike down B.
Nice trade.
Two mid, two mid.
One elbow.
Can go A, can go A.
You can delay. Uh, Jett's pushing mid.
สวยให้มิดมิดทูมิดทู
One
นี่น้อง
Last flank.
Elbow last.
Elbow.
พี่ไม่ต้องไปหรอก สวยโอ้โหที่หนึ่ง กับที่สอง
Well played.
Win.
เจ เจ ดับเบิลยู พี โอเคนะครับทุกคนแล้วก็เป็นเพราะ skin นั่นแหละที่เราชนะมันมาได้นะครับเป็นเพราะ skin ของเราเองนะครับทุกคน
ไม่มีฝีมือเลย skin อย่างเดียว
ไม่มีฝีมือไม่มีไม่มีไม่มี skin อย่างเดียวโอเคนะครับทุกคนเนาะถ้าใครอยากไปซื้อนะครับก็ไม่ต้องซื้อหรอกแม่งแพงไปละจุ๊บ